To my soul. Come and get it.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Tonza Channel กับเกม Call of Duty Mobile วันนี้ผมก็จะไปเล่นอ่าปืน Fennec คู่ใน rank Legendary นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าปืน Fennec เอ่อทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ปืน Fennec อ่ารูปร่างก็จะเป็น perk อย่างนี้นะครับ สามารถถือปืนสองกระบอกได้ แต่ว่า damage แต่ละกระบอกจะลดลงนะครับ ภารกิจที่ต้องทำก็คือสังหารศัตรูสามคนต่อเนื่อง โดยไม่ตายด้วยปืน Fennec สามสิบ ครั้งนะครับผม ส่วนผมก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เลยวันนี้ผมจะมารีวิวใน rank Legendary นะครับ ผมขอย้ำ rank Legendary นะครับผม ผมมารีวิวใน rank เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็พอผมทำภารกิจเสร็จผมก็ได้ปืนทองมาด้วยเลยทุกคน ส่วนอ่าผมใส่ perk นี้ไปผมก็จะถอดเป็น grip หลังนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ดูของแต่งปืนนี้แบบปืนเดี่ยวนะครับ ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ เพราะผมเคยทำไว้แล้ว เนี่ยอ่าผมพอใส่ perk นี้ผมก็จะถอดเป็น grip ที่เล็งไวแล้วก็ใส่เลเซอร์ที่ยิงแบบไม่เล็งนะครับผม ไป วันนี้ผมก็จะเป็น rank Legend perk ก็เหมือนเดิมนะครับ มา Legend แต้มหกพันหกอ่ะทุกคน มาดูกันว่าผมจะแบกหรือให้เพื่อนแบกนะทุกคน ไปดูกันเลยไปกัน ผมมาก็ได้เป็นอ่าโหมด Domination ด่านนี้นะครับผม ผมไม่เคยอ่านด่านชื่อนี้เลย นี่นะครับปืนคู่เขาก็จะถือกันอย่างเนี้ย ผมก็ใส่เป็นเลเซอร์ที่อ่ายิงดับไม่เล็งมานะครับ มันก็จะยิงตรงระยะไกลได้นะแต่ก็ไม่แนะนำให้ยิงไกลนะครับ
Reloading.
ให้ยิงระยะประชิดดีกว่า เป็นเส้นเลยทุกคน นี่
Reloading. Cover me.
Reloading cover me ฟุป ระ
Contact with enemy.
โซประเมียงปะไม่ใช่ Legend จริง ๆ โอ้โห ซี โฟร์ เฮ้ย
Changing mag!
ฝั่งเราโอ้ Legend ซีซั่นหนึ่งสองคนเลยฝั่งเราทำไมอะผมก็ซีซั่นอ่าซีซั่นตั้งแต่ซีซั่นสองมาผมก็ขึ้น
Reloading!
Legend หมดอะก็พอๆกันอยู่สิบในเขาน่าจะคมเลยโอ้โห snipe สามคนเออเออโอ้โห ซี โฟร์ ไป ผมไม่กล้าวิ่งเลยทุกคน น่าจะเยอะ โอ้โห อ่า เดี๋ยว เราเจอ top เซิร์ฟว่ะทุกคน
Enemy taking C.
โอ้ย น่ะขนาดผม legend แค่แต้มหกพันกว่าผมยังเจอ top เซิร์ฟ
Reloading.
ตอนที่ผมอยู่มาร์ทวีผมเคยเจอทิชิกับซีวันนะทุกคน
I'm down!
โอ้อะไรกันเนี่ย legend เขาตึงขนาดนี้เลยเหรอ เพื่อนไม่ยึดด้วยโอ้โก้จริงๆ ไม่น่ายิงไกลเลยโอเคเพื่อนช่วยได้อยู่ บอกคนอื่นอย่ายิงไกลแต่ตัวเองก็ยิงไกลอะไรครับเนี่ย ไม่ไหวนะ อย่าหาทำ ไปบวกเลย ว้า
Enemy contact.
โอ้โห ท้อเลย legend เขาเล่นกันตึงเกิน ตึงไปนะบางที แตก ดังแป๊ะดังแป๊ะ อ๋อ legend ซีซั่นนี้ผมต้องดัน legend ให้คือแต้มเยอะๆแล้วแหละ ถึงมันจะตึงอย่างนี้ก็เหอะ เพื่อนไม่คิดจะช่วยหน่อยเลยเหรอ โอ้ยเหอะไม่เป็นไร เพื่อทีมเราทำได้เอาบี เฮ้ยเพื่อน Hey yo what's up วัยรุ่นเมกา โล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  โล
I'm down.
โอ้โห โอ้โหตึงจริงๆ ไม่ทำไม ซี โฟร์ เขา
Enemy in sight.
ได้คิวเดียวเอง ซี โฟร์ แค่ระดับ เทพ ว้าว โอ้ บอกสไนคมจริงๆ top เซิร์ฟหน่อ top เซิร์ฟ อ้อมดีกว่า แปรนแปรนแปรนแหม ฟุบฟับฟุบอ้าวเพื่อน เฮ้อเพื่อนเออแต่เพื่อนช่วยยิงก็ดีละ โอ้โห อยู่กันเป็น ครอบครัวเลย แอนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ยึดบีหน่อย โอ้โห จะเอาแต้มที่ไหน ก็ไม่ได้เลย
Enemy contact.
ขอโทษครับ ผมขอโทษ นอนอยู่ยังไม่รอดอ่ะปืนพกเขาโกงจริงๆ นี่ผมไก่มากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ละ โอ้ท้อ อะไรเนี่ย เจอสไนแล้วท้อ ว่าผมดูไก่ไปเลยอะผมมาเจออย่างเงี้ย โอ้โหไก่จัง ไก่ไปไม่ไหวเลย
Enemy contact! I got shot!
แป๊บแป๊บ อย่ารีบ
Changing mag! I'm down! Need backup!
โอ้โห ครึ่งแรกได้สามคิว ตีกลับมาหน่อยดิต้นซ่า มีคนแบกอยู่เซิร์ฟ ไปไปไป เชื่อผมเขาต้องมาเพื่อนอย่าเพิ่งขวาง เพื่อนขวางอ่ะ อย่าเพิ่งยืนนิ่งดิเพื่อนนี่แรงรีเจนมายืนนิ่งไม่ได้นะ อ๋อเน็ตหลุด ไป ฟูฟ้าพระสไนอยู่ไหนวะ กลัวอย่างเดียวกลัวสไน
Get down, sniper!
สวย
Reloading, cover me!
โอ้ยังรอด โอ้บุญ โอ้ตายด้วย เพื่อนช่วย
I'm hurt!
เยอะเกิน มา กูอย่างน้อยก็ขอที่สามหน่อยอะ ขอที่สามได้ไหม
I got shot!
เพื่อน โอ้โห ขอที่สาม
Targets in sight. Changing mag!
ตายหมด ถึงได้ตัวเดียวก็เหอะ แต่ก็ตายหมด ไป โอ้เสียงสไนอีกแล้ว ตาย เกินไหนเกินไหน ตาย ตายได้ไงก็ไม่รู้อะแต่ก็ตาย มาเริ่มมาแล้วที่สี่แล้วที่สี่แล้ว ที่สี่แล้ว ต้องที่สามแล้วแหละ ตาย อุ้ย โอ้ยนี่ลูกซองไม่ตาย
Enemy in sight!
Enemy inside ใส่ในใส่ก่อสร้าง ใส่อะไร
I'm down!
โอ้
Need backup!
โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้บีเสีย โอ้บีเสีย โอ้ไม่ โอ้ no โอ้ว้าว very good so much อันที่หนีนี่ไม่ใช่หนีอะไรหนีรถอุ้ยปืนอะไรอ่ะเมื่อกี้คอปเปอร์ เพื่อนเพื่อนเอาสองจุดก่อนได้ไหมตอนนี้ถามตรง
Enemy contact!
สองจุดโอ้สองจุดเธอเพื่อนไปแล้วจ้า
I'm down! Need backup!
เปลี่ยนทางไปก็ได้ โอ้ยเอเสียเพื่อนเอา B สิเอา B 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 เลยเอา B เลยเอา B เลยสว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 ยเพื่อน
I got shot!
โอ้โหวีโทเก่งครับเก่งเก่งครับก็ top เซิร์ฟนะ คนแบกภูมิใจแต้มหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวขอที่สามเฮ้ยน่าน่านะขอที่สามไม่อยากตกอันดับไม่น่าจะรอดไม่เร็วอ่ะมาอะไรเยอะแยะโอ้โหก็ที่สามถึงกับ legend ฝั่งเขากดออกไม่ใช่อะไรเพื่อนแบกผมก็โหดอ่ะโอ้โหตัวตึงโคตรโหดเลยวีโทสองลำตึงไม่ตึงก็ดูเอามาปวดขมับเลยโอ้โหแต้มหกพันหก legend ไม่ใช่ผมนะเอ่อที่หนึ่งผมก็ได้แต้มแค่สองพันนะทุกคนแต่ก็มัน rank legend มันก็ตึงนะทุกคนบวกห้าสิบก็แต้มหกพันหกร้อยเก้าสิบห้านะทุกคนได้ kill ไปเท่าไหร่หนอน่าจะไม่เยอะได้ kill ไปทั้งหมดสิบหก kill นะทุกคนก็ถ้าใครชอบหรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย